สวัสดีครับ อันนี้หญ้า มูราโต้สองแบบไม่ได้กระเทาะเปลือกนะครับ เริ่มเกิดดีมากแล้วครับ ฝนตกใส่นะครับ ตรงนี้ก็คือผมเพาะให้ลูกค้าดูเนื่องจากลูกค้าท่านหนึ่งซื้อไปแล้วไม่งอกนะครับ ก็เนื่องจากว่าเขาเอาไปปลูกตั้งแต่ช่วงมีนาเมษานะครับ แล้วฝน แล้วอาศัยน้ำฝนไม่มีน้ำในการรดนะครับอ่าเขาเอาไปปลูกมันก็ไม่เกิดก็ไม่เกิดอยู่แล้วครับ เพราะว่ามูราโต้สองแบบไม่ได้กระเทาะเปลือกมันไม่ได้เกิดง่ายๆขนาดนั้น นะครับ ก็นี่นะครับมูราโต้สองแบบไม่ได้กระเทาะเปลือกนะครับ ถึงแม้จะเกิดยากแล้วก็มีอัตรางอก ต่ำกว่าแบบกระเทาะเปลือกนะครับ ตัวเนี้ยถ้างอกสูงสุดก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็งอกดีนะครับ ถ้าเราลดน้ำให้น้ำได้ นะครับ เห็นไหมครับ เวลาที่ลูกค้าดูจากคลิปลูกค้าก็ต้องสังเกตดูความชื้นของดินด้วย นะครับ ว่าความชื้นประมาณนี้อ่ะเนี่ยคือดินที่มีความชุ่มชื้นดี นี่ครับกำลังเกิดเพียบเลยนะครับกำลังแตกหน่อเพียบเลย นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เวลาลูกค้าซื้อไปก็ใส่ใจในการปลูกนะครับ ใส่ใจในการปลูกการให้น้ำขั้นตอนที่เราแนะนำ นะครับ เพราะว่าลูกค้าไปปลูกแล้วไม่มีระบบน้ำดูแล แล้วไม่เกิดบอกว่าเสียเงินหลายพัน จากเราเราก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงล่ะครับ เพราะว่าเมล็ดมันก็เมล็ดมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ แค่ เราก็แนะนำแล้วนะครับว่าให้ มีระบบน้ำก่อนปลูก ถ้าไม่มีระบบน้ำก็อย่าปลูกนะครับ หรือรอช่วงพฤษภาที่ฝนตกบ่อยๆ แล้วค่อยปลูกเนี่ยครับ อัตรางอกเขาก็ไม่น่าผิดหวังครับ ก็เริ่มทยอยขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฮะ เริ่มเป็นหน่อขึ้นเรื่อยๆ เพียบเลยครับ นี่คือมูราโต้สอง แบบไม่ได้กระเทาะเปลือกนะครับ นะครับ นี่นะครับ ก็เกิดดีปกตินะครับ ก็ ลูกค้าก็สนใจเยอะนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันอัตรางอกน้อยกว่าแบบกระเทาะเปลือกนะครับ แต่ว่าก็ ก็ยังดีกว่าไปซื้อแบบต้นพันธุ์นะครับ ซื้อต้นพันธุ์นิดเดียวได้นิดเดียวนะครับ วันนี้เกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับ มาถ่ายให้ลูกค้าดูเมล็ดหญ้ามูราโต้สองแบบไม่ได้กระเทาะเปลือกนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจและกำลังมองหาเมล็ด ช่วงนี้เมล็ดก็จะเป็นล็อตท้ายๆแล้วนะครับ เหลือประมาณร้อยกิโลสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ